ครับผม
นอกจากนั้นนะครับก็ออกจากลิฟต์มานะครับเราก็ยังมี
ใช่ครับเปิดลิฟต์มานี่เราจะเจอเลยครับความสวยงาม ความเป็นประกายของ
พัฒนาตัวเองขึ้น
ดู
เติบโต เติบโตขึ้น
สวยมากเลยครับ
เดี๋ยวไว้ปีต่อไปจะได้เอามามอบให้กับ
โอ้
ต่อไป
ยินดีครับ
จะได้เป็นสถาน
ยอดมากเลยครับ
มอบดีมาก
ได้ครับหนึ่งสองสาม
สาง ทับทอดด้วยรักละมุน คอยห่มให้เธอได้อบอุ่น
Acquaintance be forgot and never brought to mind.
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Good Moment Good Bye My love
พี่คมกิจนะฮะ ท่าน อาจารย์วัชรินทร์และคุณนายนะฮะผอ.โรงพยาบาลสิงห์บุรีนะครับ ก็ พี่ๆหัวหน้าพยาบาลทุกท่านนะครับ ยังสวยยังสาวทุกท่านเลย <laughs> นะฮะแล้วก็ผู้บริหารแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือดวงดาวเจิดจรัสทั้งสามสิบเอ็ดดวงของเรานะฮะผู้เกษียณนะครับพี่ๆน้องๆชาวโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าทุกท่านนะครับ
ดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีและขอให้รวยขอให้รวย
เพราะว่า ผมอยู่ที่นี่มา ยี่สิบสี่ ปีนะเหมือนบ้านตัวเองหลังที่สองครับ แล้วก็พอมาเห็นหน้าคนเกษียณวันนี้ก็ คิดถึงอดีตนะครับคิดถึงอดีตตอนที่ ทำงานด้วยกัน แล้วก็ ความรู้สึกผมเหมือน ตอนที่รับตอนที่ทำงานกับ รุ่นนี้ เหมือนเขายังเด็กๆอยู่นะปั๊บเดียวสิบปีผ่านไปนะครับ
ออกมาหมดลงทั้งมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ทุกคนที่เกษียณมาถึงวันนี้ หกสิบ ปีเนี่ยก็ถือว่า ได้ผ่านอุปสรรคขวากหนามทั้งหลายมา มากมายนะมาถึงวันนี้ถือว่า ถึงสิ้นชัย ถึงถึงเส้นชัยแล้วก็ ถือว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมีประสบการณ์มากนะครับ ก็ยังไงก็อยากจะ ขายอยากให้ถ่ายทอดประสบการณ์นี้ให้น้องๆนะ ได้ช่วยกันต่อนะ ในโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ
ถ้าชีวิตมันวุ่นก็ต้องผ่อนคลาย กินและนอนให้เป็นไม่เว้นออกกำลังกายสุขภาพจะดีต้องละสิ่งทำลาย
ชีส แต่ไม่มีชีสในงานนะคะ
เกียรติยศ ที่สองมือเธอสร้างสรรค์ สิ่งที่เคยใฝ่ฝัน ก็คว้า เก็บไว้
ตราตรึงอยู่ในดวงใจจริงๆนะคะแล้วก็อาจจะมีบางอย่างนะคะที่ เราทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งบ้างนะคะในในบางครั้งนะคะก็อยากจะให้น้องๆนะคะได้เห็นนะคะว่าพี่ๆเวลาทำงานกันเนี่ยนะคะมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นนะคะในการทำงาน
ครั้งหนึ่ง เพราะเธอ
อบอุ่นมากๆเลยนะคะ
ครับเป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะครับ
สำหรับเราทั้งสี่คนค่ะ
แอมครับ
ก้อยค่ะ
แตงกวาค่ะ
แมนครับ
หมดหน้าที่พิธีกรในค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวร่วมสนุก